ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง FIFA gamer สุดหล่อนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม อยุธยา เอ้ยไม่ใช่ อยุธยาธนบุรีนะเออถูกแล้ว cast ถูกแล้ว โอเคนะครับ วันนี้เรามีผู้ร่วมกล้องด้วยนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ นี่คนนี้นะฮะ โอ้อ๋อแบ็คนี่คนนี้นะฮะร่วมกล้องกับเราด้วยโอเคครับ นี่เขา ลงกล้องนะวันนี้จะมารีวิวอยุธยานะครับ ส่วนใครอยากให้ผมรีส่วนผมยังรีวิวไม่จบนะอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอนไทยเนี่ยยังรีวิวไม่จบนะยังเหลืออยู่ นะ ก็ใครสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่น จี แอนด์ บี หรือว่า Luck and Back Power ก็ ทักมาได้นะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ เออ เดี๋ยวผมจะเล่นตามคำขอทุกคนเลยนะครับ อืม โอเค อันนี้ก็เป็น เตาหลอมเผาแร่ แร่เหล็ก แร่ทองแดงนะฮะ อืม โอเค ต่อไป คือ ทางเดิน เดินไปไหน เดินมาตรงนี้ พอเดินมา พอเดินมา เออ เดิน โอเค นี่ครับ เราสามารถลอยได้นะครับ คนเข้าใจปะ <laughs> ส่วน ตรงนี้นะฮะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบ คือจะอธิบายนะทุกคน มันแบบคล้ายๆแบบไอเนี่ย อ่ะใครครับเนี่ย ใครครับนี่ เอฟ ซี เหรอ โอเคเนี่ยน่าใช่ เอฟ ซี เพราะว่าเขาไม่ได้กดติดตามช่องผมนะฮะ เพราะว่าผมรู้หมดใครกดติดตาม แต่ไม่รู้ชื่อ วิต้นไม้อันนี้คล้ายๆต้นโพเลย ต้นโพหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ อ่ะ มารีวิวตรงนี้บ้าง ห้องชุดยังไม่ได้รีวิวนะ แค่พาไปดูเฉย อืม โอเค นี่นะ นี่ นี่ เทบอ เทบอ นี่นะฮะ นี่ชุดราชวงศ์เลยนะนี่ ชุดใหญ่ อันนี้ชุดของพระมหากษัตริย์ อันนี้ ไม่รู้ อันนี้ชุดพระนเรศวร ตอนนี้ เอ๊ะ อะไรวะ คุณรีใครครับ โอเคนะมันจะแบบไม่ใช่ โอเค อ่ะ อันนี้ชุดกรมมหาดเล็กหรือเปล่า กรมมหาดเล็ก อันนี้ชุดสมเด็จเจ้าพระยา มา หนูจะไล่ตั้งแต่อาสาก่อน นี่ อาสาทหารหัวหมู่นาย พันหมื่น ขุนล้าน เอ้ย ขุน ขุน หลวง พระ พระยา เจ้าพระยา สมเด็จ มหาดเล็ก เออ มหาดเล็กไม่เกี่ยวเว้ย ไม่ใช่ยศ มหาดเล็กเนาะ น่าจะเป็นยศอยู่ อันนี้ท่านเจ้าคุณแบบ พระที่นั่งนะครับ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถ ดาบสะพายรัง ส่วนอันนี้ก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนผมเขาผมไม่เข้าใจอะไรเป็นแบบ ปลอกคอมั้งเออปลอกคอ อันนี้ก็หมวก หมวก อันนี้ชุดอาสา ต่อไปเข้าไปในวัดกันครับ ไม่ใช่วัดหรอกที่แต่งชุด คือเกมเนี่ยที่แต่งชุดเยอะมาก เยอะจริงก็มีสามจุดนะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนู้น แล้วก็ตรง เอ้ยมีสี่จุดก็คือ ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นนะฮะ เยอะไหมทุกคนคิดดู อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ แต่มีออกยาวประหลาดด้วยไงประเด็น อืม โอเค ไม่มีอะไรนะแบบนี้ก็ ก็ถือว่าแบบนี้ก็ใช้ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอามือนะแบบนี้มันดีไหม ก็ถือว่าดีอยู่นะ แบบนี้ แบบนี้ดีอยู่ คือเขาทำโมเดลแบบสวยมากนะฮะ อืม สวยมาก แล้วก็ตรงนู้นมีจุดลงทุนนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะฮะ ก็ นี่สำหรับใครที่เข้ามาดูครับ ผม อย่าก็เลยลืมกดติดตามช่อง FIFA gamer ด้วยนะฮะ ผมอาจจะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ่อยนะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาโปรไฟล์อะไรดี อันนี้จุดรวมคนนะ อันนี้น่าแบบ แม่ทัพตรงนี้หรือเปล่า นี่น่าแม่แม่ทัพนะฮะ
แหกปากอีก
อืม ตรงนี้แม่ทัพ คือผมยังหายแบบไอไม่ดีขึ้นนะ ผมยังไอแบบยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่แต่ก็ดีขึ้นหน่อยอะเธอจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นวะเนี่ย อันนี้คือธง ฮะ เออธง มันธงรัตนโกสินทร์ แต่เขาน่าจะใส่ผิด เพราะว่าจริงธงกรุงธนบุรีเป็นสีแบบ แดงนะครับ แบบของแบบ อยุธยาตอนสมัยพระนารายณ์นะ อ่ะ ไปดูจุดหนึ่งนะ เดี๋ยวปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะ <coughs> อืมคือผมจะขออะไรทุกคนนะ คือช่วยกดติดตามช่องผมหน่อยดิ เออ ช่วยกดหน่อย ไม่ใช่แบบไปดูช่องอื่น โอ้โห เออ แต่ นี่นะ นี่อยู่ไง
มีอะไรก็ว่ามา
นี่ ติดตามให้ผมด้วยนะ นี่ ถ้าแบบไม่สมัครใจกดก็ไม่เป็นไรนะ แต่ผมอยากได้คนแบบที่ชอบคอนเทนต์ผมจริงๆ สมัครใจผมจริงๆ ให้กดนะ โอเคปะ อ่ะ ถ้าโอเคก็ขอจบคลิปแค่นี้นะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง FIFA Gamer นะครับ บ๊ายบาย เจอกัน บาย